สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราว Injustice กันต่อดีกว่านะครับ และเรื่องราว Injustice ของเราในตอนนี้นะครับผมก็ดำเนินมาถึง Injustice 2 ใน part ที่ 16 กันแล้วนั่นเอง สงครามระหว่างเผ่าอเมซอนนะครับกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วเหล่าฝ่ายที่เป็นฝ่ายสนับสนุนไดอาน่ากำลังจะต่อสู้กับกองกำลังหลัก ซึ่งเรื่องราวนะครับผมมันรับรองได้เลยว่าดุเดือดมากๆแน่ๆ เพราะฝ่ายที่สนับสนุนไดอาน่านะครับได้มีคาร่าหรือว่าซูเปอร์เกิร์ลอยู่ด้วยนั่นเอง เรื่องราวมันจะต่อสู้กันมันขนาดไหนเนี่ยรอติดตามชมกันได้เลยครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันนั้น เราจะขอประกาศกิจกรรมกันแป๊บหนึ่งในตอนนี้นะครับผมมี Instagram กันแล้ว ไปกด Follow กันได้และเรามีของรางวัลมาแจกเป็นหนังสือ comic 3 เล่มนั่นเองครับไปกด Follow กันได้เลยนะครับผมเราจะแจกของรางวัลสิ้นเดือนนะครับโดยเราจะสุ่มแจกจากยอด follower นั่นเองคนที่กด follow ก็มีโอกาสลุ้นรับหมดนั่นเอง และในตอนนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เราไปเริ่มรับชมกันเลยดีกว่านะครับผมคงจะรอกันไม่ไหวแล้วสำหรับ Injustice 2 ใน part ที่ 16 สงครามแห่งเกาะอเมซอนนั่นเอง การต่อสู้นะครับผมได้เริ่มต้นขึ้นในทันที หลังจากที่ฮิปโปลิธาได้เป่าแตรแห่งผู้พิทักษ์นี้เองครับผมกองกำลังหลักนั้น ก็เดินทางมาอย่างรวดเร็วโดยกองกำลังหลักของเกาะอเมซอนนั้นนำทัพโดยวันเดอร์วูแมนคนใหม่หรือว่านูเบียนั่นเองครับผมการต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้น โดยทางฝั่งของไดอาน่าที่มีคาร่านะครับผมก็ได้บอกให้คาร่าเตรียมสู้ในทันที คาร่าหยิบดาบของฉันไปซะไม่ล่ะฉันไม่ต้องใช้ดาบ และหลังจากที่กองกำลังของไดอาน่านั้นวิเคราะห์สถานการณ์แล้วเนี่ย ในตอนนี้พวกเรานั้นไม่มีโอกาสที่จะปล่อยตัวไดอาน่าไปได้เลย พวกเราควรจะหนีก่อนนั่นเอง และในตอนนั้นวันเดอร์วูแมนคนใหม่ก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับกลุ่มต่อต้าน ยอมแพ้ซะเดี๋ยวนี้ ฟังฉันที่ดีนะนูเบีย หัวหน้ากลุ่มต่อต้านนั้นได้พูดขึ้นมา เธอรู้จักฉันมาตลอดชีวิต เธอเคยเห็นฉันยอมแพ้ไหมล่ะ งั้นเหรอ งั้นถ้าเธอไม่ยอมแพ้แล้วก็ แม้ว่าฉันจะรู้จักเธอมาเป็นอย่างดี เธอเป็นนักรบที่แข็งแกร่ง ว่องไว แข็งแกร่ง แต่เธอไม่สามารถเทียบกับฉันได้ ฉันรักเธอมาก แต่ฉันจะทำลายเธอเอง และในตอนนั้นเองครับผม Wonder Woman คนใหม่ของเรานั้นก็คว้าดาบขึ้นมา เตรียมที่จะโจมตีใส่กลุ่มต่อต้านในทันที แต่ในช่วงเวลาที่ดาบนั้นได้ฟาดฟันลงไป ในวินาทีนั้นเองคมดาบนั้นก็ได้ถูกหยุดลงโดยฝีมือของคาร่านั่นเอง นี่มันเกิดอะไรขึ้น นูเบียนั้นตกใจมากๆ แต่คาร่ายังไม่หยุดเท่านั้นนะครับผม เธอได้ต่อยเข้าไปที่ท้องของนูเบียกระเด็นทะลุกำแพงไปเลย และเมื่อกลุ่มต่อต้านได้เห็นพลังที่แท้จริงของคาร่านี้เองครับ พวกเธอนั้นก็มีใจเลยครับผมเตรียมที่จะบุกไปต่อสู้ และปลดปล่อยไดอาน่าในทันที แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะลืมอะไรไปอย่างหนึ่งนั่นเองครับผมเพราะว่าไดอาน่านะครับได้ถูกล่ามโซ่เอาไว้ และโซ่อันนี้นะครับผมเป็นโซ่ที่ถูกสร้างโดยซูสนั่นเอง พวกเราต้องการกุญแจเพื่อมาปลดไดอาน่าออกไปให้ได้ คาร่านะครับผมพยายามจะดึงโซ่ออก แต่มันก็ไม่สำเร็จนั่นเอง มันไม่สำเร็จหรอกนะไดอาน่าได้เตือนคาร่าเอาไว้ ไอโซ่ที่เธอกำลังดึงอยู่นะมันไม่สามารถถูกทำลายได้ แต่คาร่านะครับผมก็ยังฝืนดึงต่อไป นี่เธอไม่ฟังฉันเลยใช่ไหมเนี่ย โซ่นี้มันถูกสร้างโดยซุสนะ แต่คาร่านั้นก็ยังไม่ยอมแพ้แรงของเธอนั้นมากมายมหาศาลมากๆ และเมื่อดึงโซ่ไม่ขาดเนี่ย เธอก็จะลองอีกไอเดียหนึ่งนั่นเองครับ นั่นก็คือการเอาโซ่มารัดตัวเธอเอาไว้ และเธอก็ใช้แรงทั้งหมดนั้นดึงออกมาในทีเดียว และดูเหมือนว่าแม้ว่าจะเป็นพลังแห่งซุสนะครับผมก็ยังพ่ายแพ้ให้กับพลังของคาร่า คาร่านะครับผมได้ทำสิ่งที่ไม่มีใครเชื่อมาก่อน นั่นคือการทำลายโซ่ที่ถูกสร้างโดยซุสนั่นเอง เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรกัน นี่มันโซ่ที่ถูกสร้างมาเพื่อกักขังเทพเจ้านะ งั้นก็คงเป็นโชคดีของฉันแล้วล่ะ ที่ฉันไม่ใช่เทพเจ้า งั้นเธอก็คือคนที่แอลิสบอกสินะ ฉันรู้จักเธอ แอลิสนั้นได้เล่าเรื่องราวนี้ให้กับฉันได้ฟังแล้ว แต่ดูเหมือนว่าก่อนที่จะได้คุยกันไปมากกว่านี้นี่เองนะครับผมนูเบียนั้นก็ได้พุ่งเข้ามา และจู่โจมคาร่าในทันที ที่เธอได้โจมตีฉันแบบนั้นน่ะ ก็เพราะว่าฉันตกใจกับความแข็งแกร่งของเธอ แต่เธอจะไม่ได้มีโอกาสนั้นอีกแล้ว นูเบียนะครับผมได้กลับมาแก้แค้นคาร่าในทันที และนูเบียนะครับผมก็ได้เปิดฉากอัดคาร่าด้วยการซัดไปที่หน้าก่อน จากนั้นก็ย้ำไปที่ท้อง จากนั้นก็เสยไปที่หน้าอีกทีหนึ่ง แต่ก่อนที่นูเบียนะครับผมจะได้ซัดอีกหมัดหนึ่งเข้าไปนี่เอง ก็ได้มีมือมาจับเอาไว้ ฟังให้ดีนะ ปลอกแขนนั่นมันไม่ได้เป็นของเธอ แดน่านั้นได้จับมือของนูเบียเอาไว้ แดน่าเธออย่าพยายามสู้กับฉันเลย เธอถูกกักขังด้วยโซ่นั่นมานานเกินไปแล้ว ในตอนนี้เธอน่ะอ่อนแอเกินไป แต่แน่นอนครับผมไดอาน่าก็รู้ตัวดีว่าร่างกายของเธอไม่เต็ม 100% แต่ก็อาจจะใช่อะนะ แต่พวกเราไม่ได้อยู่คนเดียว พวกเราแข็งแกร่งกว่าเธอแน่นอน พวกเรามีกันถึง 3 คน และในตอนนี้นะครับผมฝั่งไดอาน่านั้นก็ได้ทำสิ่งที่ฮีโร่ชอบทำที่สุด นั่นคือการหมาหมู่นั่นเองครับผมไดอาน่าได้เปิดฉากอันนูเบีย และเพื่อนพ้องของเขานั้นก็ได้เข้ามาร่วมลุมสกรรมเป็นการลุมกระทืบนั่นเองครับในขณะเดียวกันนี้เองเหตุการณ์นั้นได้ตัดมาที่ภายนอกนะครับผมดูเหมือนว่ากองทัพกองกำลังของไดอาน่านั้นจะต้านไม่ไหวแล้วนั่นเอง พวกเขาต้องถอยทัพมาก่อน ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าพวกเขาถอยทัพมาเนี่ยครับผมมันมีทางรอดอยู่แล้วเพราะไดอาน่านะครับผมได้นำชุดของ Wonder Woman กลับมาใส่อีกครั้งหนึ่งแล้ว ขอบคุณมากๆทุกคน ขอบคุณจริงๆไดอาน่าได้กล่าวขอบคุณกับกลุ่มต่อต้าน ขอบคุณที่ช่วยชีวิตของฉันเอาไว้ ขอบคุณที่ไม่เคยหยุดเชื่อในตัวฉัน และจากนั้นนะครับผมไดอาน่านั้นก็ได้จัดการซัดกำแพงออกไปในทันที ในตอนนี้กลุ่มต่อต้านทุกคนนั้นหนีออกมาได้แล้ว แต่อย่าลืมนะครับผมว่าพวกเขาอยู่ในเกาะเทมิสคีราพวกเขาอยู่ในเกาะ พวกเขาจะหนีไปไหนกัน พวกเราจะหนีไปเฉยๆไม่ได้นะ เพราะถ้าพวกเราวิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวพวกเราก็ไปเจอกับพวกนั้นเอง คาร่า เธอบินได้ไหมล่ะ บินได้สิ งั้นถ้าเธอบินได้แล้วก็ เธอกับวันเดอร์วูแมนก็หนีไปก่อนเลย ไม่ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอล่ะ นั่นไม่สำคัญหรอก พวกเธอหนีไปได้ก็พอ ไม่ มันสำคัญ นั่นไง นั่นไง และในตอนนั้นคาร่าก็จะเจอกับทางรอดแล้วนะครับผม มีเรืออยู่ตรงนั้น ไม่ เราจะไปที่เรือไม่ได้ พวกเราไม่มีเวลาขนาดนั้น แต่คาร่านะครับผมไม่มีวันยอมทิ้งคนที่ช่วยเธอไว้แน่นอน ถ้าเธอไม่ยอมขึ้นเรือแล้วก็ เดี๋ยวฉันจะจับพวกเธอทุกคนขึ้นไปบนเรือเอง และสุดท้ายแล้วนี้เองนะครับผมกลุ่มนักรบต่อต้านของอเมซอนที่อยู่ฝ่ายไดอาน่าทุกคนนั้นก็ได้รีบขึ้นมาในเรือในทันที เร็วทุกคนเราต้องรีบแล้ว รีบกางใบเรือเร็วรีบกางใบเรือเราจะได้รีบแล่นเรือออกไป แต่ดูเหมือนว่านั่นจะไม่ใช่ปัญหานะครับผมไม่ต้องมากางใบเรืออะไรกันแล้ว อย่าลืมนะครับผมว่าพวกเธอนั้นมีซูเปอร์เกิร์ลหรือว่าคาร่าอยู่นั่นเอง คาร่านะครับผมได้บินเข้าไปคว้าหัวเรือนะครับ จากนั้นก็ไม่ต้องกางอะไรไม่ต้องแล่นเรืออะไรกันแล้ว คาร่าได้ใช้พลังของเธอเองเนี่ยลากเรือออกไปจากเกาะเทมิสคีร่าเลยครับผมเรียกได้ว่าแข็งแกร่งกันแบบ overpower สุดๆนั่นเอง ซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เองครับผมเหตุการณ์ของเรานะครับก็ตัดมาที่ฮีโร่อีกคนหนึ่งที่หายหน้าหายตากันไปเลยนั่นเองนั่นก็คือเดอะแฟลชนั่นเองครับผมในตอนนี้แบร์รี่อเลนหรือว่าเดอะแฟลชของเรานะครับเขาได้ถูกจับเอาไว้นั่นเองครับผมโดยเขานะครับมีข้อแลกเปลี่ยนกับแบทแมนว่าเขาจะไม่ต้องเข้าคุก เพราะว่าในช่วงหลังของสงครามในภาคแรกเนี่ยครับเดอะแฟลชนั้นได้แปรพักตร์จากฝั่งของซูเปอร์แมนมาอยู่ฝั่งของแบทแมนและนั่นนะครับผมทำให้เขาได้ลดหย่อนโทษลง เหลือแค่การติดอุปกรณ์ไฟฟ้าเอาไว้ที่ขา ซึ่งนั่นนะครับผมจะทำให้เดอะแฟลชนั้นไม่สามารถใช้พลังได้อีก ทุกครั้งที่เดอะแฟลชใช้พลังเนี่ยครับผมมันจะดังเตือนไปถึงแบทแมนนั่นเองครับและนั่นแหละครับผมนี่ก็คือการลงโทษบทลงโทษของเดอะแฟลชนั่นเอง เขาได้กลับกลายเป็นคนธรรมดาอีกครั้งหนึ่ง และเขานะครับผมก็ได้เดินทางมาที่ออสเตรเลีย ซึ่งที่แห่งนี้นะครับผมเป็นที่ตั้งของถนนที่ยาวที่สุดในโลก ถนนเส้นตรงที่มีความยาวถึง 146.6 กิโลเมตรนั่นเอง ที่แห่งนี้นะครับผมเคยเป็นเหมือนดั่งสวรรค์เลยครับสำหรับ speedster เนี่ยแต่แน่นอนครับผมมันแค่เคยเป็นนั่นเอง เพราะเดอะแฟลชนะครับผมไม่สามารถใช้ความเร็วของเขาได้อีกต่อไปแล้ว แต่เหตุผลที่เขามาที่นี่นะครับผมเพราะเขานะครับต้องการจะไถ่โทษที่ตัวเองเคยทำไว้นั่นเอง หากใครย้อนกลับไปในปีหนึ่งนะครับผมในภาคแรกเนี่ยหากใครจำได้นะครับจะมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่ซูเปอร์แมนนะครับผมได้เดินทางมาปราบม็อบในออสเตรเลียนั่นเอง และในตอนนั้นนะครับผมก็มีฮีโร่ที่ชื่อว่ากาแล็กเซอร์นะครับได้โผล่ออกมาและเข้าต่อต้านซูเปอร์แมนนั่นเอง และจากการต่อต้านนะครับผมก็ทำให้เขาได้ถูกจัดการลงโดยฝีมือของซูเปอร์แมนและไดอาน่าซึ่งเดอะแฟลชนะครับผมก็ได้แต่มองนั่นเองครับและนั่นแหละครับผมคือสิ่งที่เขาเสียใจที่สุด เพราะว่ากาแล็กเซอร์นะครับผมเป็นเด็กที่อยากเป็นฮีโร่และมีเดอะแฟลชเป็นไอดอลมากๆเลยและเขาก็โตขึ้นมาได้เป็นฮีโร่จริงๆ แต่การที่ซูเปอร์แมนนะครับผมได้จัดการเขาเนี่ยมันทำให้เขานั้นต้องยุติชีวิตฮีโร่ไปตลอดกาลนั่นเองครับซึ่งหลายๆคนนะครับผมก็คิดว่าเขาได้ตายไปแล้ว แต่เดอะแฟลชนั้นรู้ดีว่าเขายังมีชีวิตอยู่นั่นเอง และในตอนนั้นที่เดอะแฟลชนึกย้อนไปถึงเรื่องราวเก่าๆ เขาก็เห็นรถบรรทุกนั้นพุ่งเข้ามาและเกิดอุบัติเหตุในทันทีเดอะแฟลชนะครับผมไม่ยอมนิ่งดูดายอีกต่อไปแล้ว เขาต้องช่วยคนเอาไว้ให้ได้ เขาจะไม่สามารถยืนดูคนตายเฉยๆได้ และเดอะแฟลชของเรานะครับผมก็ได้รีบช่วยคนขับออกมาในทันที ซึ่งสัญญาณนี้นะครับผมก็รีบเตือนไปหาแบทแมนเลยแบร์รี่นี่นายทำอะไรเนี่ยแบทแมนได้รีบติดต่อมาเลย ก็ไม่มีอะไรมากหรอก แล้วนายล่ะทำอะไรอยู่กำลังดูนายอยู่ยังไงล่ะ เหมือนทุกครั้งอย่างนั้นเหรอ นี่มันน่าขยะแขยงมากเลยนะ ฟังนะเดอะแฟลชเรามีข้อตกลงกันแล้ว แล้วนายจะปล่อยให้ฉันยืนดูคนตายเนี่ยนะ ฉันทำไม่ได้หรอกบูช โอเคเดอะแฟลชพอแค่นี้แหละ นายไม่ต้องช่วยเขาอีกต่อไปแล้ว อีกไม่นานรถฉุกเฉินจะมาที่นี่ เพราะฉะนั้นนายรีบไปซะ ฉันไม่อยากจะลงโทษนาย พยายามออกห่างปัญหาเอาไว้ซะ เอาน่าแบทแมนไม่ต้องคิดมากหรอก ฉันกำลังไปที่บางที่ที่จะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นอีกเลย นายจะไปที่ไหนอย่างนั้นเหรอแบรี่ และสถานที่แบรี่มานะครับผมก็คือเมืองแคนเบอร์รานั่นเอง ที่แห่งนี้นะครับผมคือบ้านของกาแล็กเซอร์นั่นเองครับ โดยเดอะแฟลชนะครับผมก็ได้มาพบกับกาแล็กเซอร์ซึ่งในตอนนี้นะครับผมเขาได้พิการจากการจู่โจมของซูเปอร์แมนนั่นเอง สวัสดีมิเชล เดี๋ยวนะ นี่แกเป็นใครกันวะ ชื่อของฉันคือแบรี่เยเลนยังไงล่ะ และฉันคือเดอะแฟลชแล้วนายมาทำอะไรที่นี่กันล่ะ ฉันต้องการจะคุยกับกาแล็กเซอร์นะ กาแล็กเซอร์มันเป็นเรื่องโง่เง่า นายไม่ต้องไปสนใจหรอก ไม่หรอกมิเชล นายคือฮีโร่ที่แท้จริง ฉันอยากจะบอกนายว่าฉันขอโทษ ฉันขอโทษจริงๆนะมิเชล ที่ในวันนั้น ฉันไม่ได้มีความกล้าเหมือนนาย ฉันขอโทษที่ฉันวิ่งหนีจากปัญหา ฉันขอโทษที่ฉันใช้เวลานานเหลือเกินกว่าฉันจะกลับมาได้ ได้โปรดเถอะมิเชล ให้ฉันได้ช่วยนายเถอะ แล้วคุณไม่ยุ่งอย่างนั้นเหรอเดอะแฟลช ไม่หรอก ฉันไม่ได้รีบไปที่ไหนเลย และหลังจากนั้นนะครับผมเดอะแฟลชนะครับก็ได้จัดการช่วยฮีโร่ที่แท้จริงคนหนึ่งเอาไว้ ฮีโร่ที่ไม่จำเป็นต้องมีพลังวิเศษ ฮีโร่ที่ยืนหยัดเพื่อต่อสู้กับความชั่วร้าย และเขาคนนี้นะครับผมก็จะกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่ง ไม่ต้องรีบนะมิเชล ค่อยๆเดินทีละก้าว ลืมความเจ็บไปซะ ก้าวข้ามขีดจำกัดของนาย และเดอะแฟลชนะครับผมก็ได้ตัดสินใจที่จะอยู่ช่วยหนูน้อยมิเชลนั้น จนกว่าเขาจะกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่งเป็นการไถ่โทษนั่นเอง และนี่นะครับผมก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเรื่องราว Injustice Part 2 ใน part ที่ 16 นั่นเองครับ มันมีทั้งเรื่องที่ดุเดือด แล้วก็เรื่องที่ซึ้งอยู่ในเรื่องเดียวกันเลย เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงต่อไปรอติดตามชมกันได้ใน part หน้าเลยนะครับผม ในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้เราเช่นเคย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนไว้เจอกันในคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย